เป็นระนาดเหรอ
นึกว่าเจอปลาปักเป้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล กลับมาอีกแล้ว
เข้ามาสิ และนี่คือ takeabreak
Reaction วิดีโอเหมือนเดิมจ้า
ใช่
วงนี้เราเคย Reaction มาหรือยังนะ ยังปะ
ยังเคยแต่พิกซี่
อ่าใช่
อ่ะ pretzelle ยังไม่เคย อุ๊ย pretzelle ยังไม่เคย นั่นแหละ
pretzelle ค่ะ แกอะ spoil สคริปต์
ไม่ได้ spoil เขาเรียกว่าหลุดหลุด
pretzelle ปะเหมือนเห็นน้องทำอย่างนี้
อ๋อ เพราะว่าเป็นรูปเหมือนแบบว่าเลข infinity ไง เลขแปดเลข infinity อะไรแบบอ่าอ่าและวันนี้
ไม่เหมือนขนม pretzelle
pretzelle ก็คือกลับมากับเพลง No Choice
เลือกเขาเลยได้ไหมเลือกเลือกเขาคือเขาใช้คำว่าเขาแบบเขาเต็ง
ก็คือ หมายถึงว่าเขา เขาอ๋อเขาเต็งเต็งเต็งเป็นระนาดเหรอ
เอ้ย
เต็ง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 ซึ่งเพลงนี้เมื่อกี้เลื่อนลงไปดู
เลื่อนลงไปดูเมื่อกี้เลย
เยมินเลื่อนลงไปดูเมื่อกี้
น้องอุ่มอิ่มเหมือนจะแต่งเนื้อร้องอีกแล้ว
เย่
อุ้ยน้องดูมีพรสวรรค์ด้านเนี้ยเพราะเหมือนแบบไม่รับความเห็นต่างก็อุ่มอิ่มก็เป็นคนแต่ง demo ไหม
ไอเพลงไม่รับความเห็นต่างอ่ะฉันชอบนะ
ตึกตึกตึกอะไรสักอย่างท่าเต้นเขาเออใช่เพราะมันติดหูเลยนะเหมือนแบบฮิตใน
อืม
TikTok เลยใช่ปะ
มันไอ้นี่มันแบบเพลงมันแบบติดหูมันเออชอบ
อุ้ยน้องน้องมีพรสวรรค์มากเลยนะน่าสนใจเป็นวงที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นวงสาย vocal เหมือนกัน
อืมแล้วเพลงแบบ
แบบ vocal โหดอะ
ส่วนมากเพลงที่ปล่อยออกมารู้สึกว่าจะติดตลาดหมดเลยเกือบหมดเลย่ปะแล้วก็คาดหวังอันนี้
ใช
ซึ่งอันเนี้ยสารภาพว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน run เพลงมัน run ขึ้นมา แต่ว่าสบายใจได้ มันจะเป็นการ
ยังไม่ได้ดู
react ที่สดใหม่ เพราะว่า
ยังไม่ได้ดู
ตอนที่มัน run ขึ้นมาตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจฟัง เออ ยังไม่ทันได้แบบตั้งใจฟัง
แล้วก็สักพักมีคนพิมพ์บอกอ๋อไม่ต้องบอกก็ได้จ้ะ
แอะแอ
แซวเล่น
หยอกแกก็
แกโก้
แล้วงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไป
อันนี้เป็นแบบ high school ปะ
อืมน่าจะ
เธอว่าฉันมองไม่ออกเหรอ
ชุดหนึ่ง
ว่าที่จริงแล้วเธอน่ะชอบใครที่
ชุดว่ายน้ำสมัยนี้ก็สวยนะ
สมัยนี้ใช้คำว่าสมัยนี้
มันชัดเจนคือไม่ใช่ฉันไง
สมัยนี้ สมัยเราเป็นงี้เหรอ
แค่ดูไกลๆก็รู
ชอบเสียงวงนี้แต่ละคนมากอะ
้ ก็เคยคิดว่าฉันจะทนไหว
อืม แล้วเสียงสี่คนเสียงเข้ากันนะ
แต่จิตใจของฉัน
อืม
ที่แข็งแรงอ่อนแอทุกทีที่เข้าใกล้เธอดูเหมือนจะเริ่มทนไม่ไหว ขอไม่ต้องโทรมาคอยบอกฝันดี
เสียงน่ารัก
ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งก็ถามตรงๆจะให้ความหวังทำไมถ้าชอบเขาก็คอยเธอไปกับเขาได้ไหม
อ๋อไม่ใช่เขาเตงแต่เป็นแบบ
ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที
เขา
โอ้แต่ว่า
หยุดทำดีให้กันเถอะ
ชื่อเพลงใช้คำว่าเขาแบบ
ขอทีเหอะเลือกเขาเลยได้ไหม
มันต้องเขา
เออ
อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉั คงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไง
ชอบเขา เขาแบบวัยรุ่นอะ
ไม่สู้หรอกกับเขา
เฮ้ยแต่ว่าแบบทำนองแบบ ติดหูเลยอะ
อืม คน
เป็น T-pop ที่ฟังง่ายแบบสไตล์เนี้ยเนาะ
มันสนุกหรือไง
เป็นแบบเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆนะ
อืมอืมอืม ฟังง่ายเป็นภาษาแบบเข้าใจง่ายเออย่อยง่าย
สุดท้ายจะเลือกเขาเธอได้ลองถามใจ
โอ้คนเนี้ยเสียงหวานมาก
โหเสียงแบบ เสียงเอกลักษณ์มากอะ
ไปเพราะฉันสำคัญ หรือแค่กลัวแค่ระวังก็ทิ้งเธอไปเขาสักวันเธอก็ยังมีฉันปลอบใจตรงนั้นแค่หันมาก็เจอ
น้องไอซ์
ผู้ชายคืออะไร แบบอ่อยอะ
มาคอยบอกฝันดี ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งก็ถามตรงๆจะให้ความหวังทำไม ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที หยุดทำดีให้กันเธอ
อื ม
ขอทีเหอะเลือกเขาเลย
อันพวกผู้ชายให้ความหวัง
อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว
อืม
เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้
อุ้ยแบบ main vocal เนาะอิน
หรอก ไม่สู้
ตัดผมสั้นแล้วน่ารักมาก
เลือกเขาเลยได้ไหม และทิ้งฉันไปได้เลย
โอ้ยฉากใต้น้ำดีอ่ะ
สวยเนาะสวยมาก
เออ จากที่เคยดู
อุ้ย motion สวยมาก
จากที่เคยดู The Face ก็คือฉากถ่ายถ่ายฉากใต้น้ำน่าจะยาก
ถ้าพี่บีให้ดำลงไป
หนูจะถามว่าลึกแค่ไหน
โหน้องต้องกี่ take เนี่ยใต้น้ำเนี่ย
เออน่าจะถ่ายยากนะ แล้ว motion แบบ
อืม สวยมากสวยมาก
สวย โอ้โหอยากให้ฉากใต้น้ำมี
สวยมากเมื่อกี้สวยมากเลยอ่ะ
ภาพเยอะกว่าเนี้ย เพราะว่าภาพที่ถ่ายมาจริงอ่ะมันน่าจะมันน่าจะมีเยอะกว่าเนี้ย
เออ
เอออยากให้ตัดเข้ามาใส่ในเอ็มวีเยอะกว่าโอ้ยอันนี้อันนี้นี่
นี่เชื่อว่าแบบอุ้ยสวยมาก อุ้ยแต่ ตอนฟองอากาศขึ้นสวยเนาะ
เออ
เขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม
โห vocal โหดลายประสานโหดมาก
เหมือนสี่คนร้องแบบ vocal แน่นหมดทุกคน
เฮ้ยแต่ว่าแบบ pretzelle เป็นวงที่แบบ จริงจัง production อะคือรู้ว่าแบบคิดสีคิด concept มาแบบดีอะเออคือแบบ
คิดมาแล้ว
detail เขาเยอะมากๆดูสีดิ
เออเขาเกลี่ยสีสวยนะ
แล้วแบบหาโทนแบบสวยอะ ไอ้เต้าก้อน
เย้
โอ้โห
จบแล้ว
โอ้โหชอบฉากใต้น้ำมากเลยซีนใต้น้ำสวยมาก
ชอบ ใช่ ใช่ ชอบซีนใต้น้ำมาก
สวยเลยอะสวยแบบ
สวยแบบ สวย
อุ้ยเอาไปอยู่ในหนังได้เลยอะสวยเนาะชอบอะชอบตอนซีนใต้น้ำแล้ว slow อะ
เออ ใช่ มันแบบที่เป็น
อืม
part สองคนใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนรันกันสวย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แบบช่วงแบบ detail ฟองอากาศ
อูถ่ายยากนะแค่กั้นแบบใต้น้ำให้หน้าไม่ให้หน้าไม่เหมือนกั้นใจตายก็ยากแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วต้องทำแบบหืม smooth มาก
สภาพถ้าเราลงไปใต้น้ำ
ผู้ชายว่ายหนีแล้วนะ <laughs> นึกว่าเจอปลาปักเป้า
<laughs> แย่มาก บูบี้มาก บูลลี่
แกฉันเคยโดนคำนี้
บูลลี่
แต่ว่าเสียงวงนี้แบบหายห่วง
อืม
เขาแบบ
เหมือนเป็น main vocal สี่คนอะ
อืม
เออ นะ โอเคงั้นวันนี้ก็
เก่งจังมากค่ะ
น่าจะ เก่งมาก วันนี้น่าจะประมาณนี้ ไว้เดี๋ยวแบบว่าจะดูวงอื่นมาเรื่อยๆ แล้วก็ <laughs> อะไรวะเนี่ย
<laughs> ทำมือไม่ถูก
โอเค ก็ยังไงก็ฝากเพลงของน้องๆเพลง pretzelle ไว้ด้วย แล้วก็ฝากช่อง JIBnMINT ไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะ ตึ้งตึง ตึ้งตึง ตึ้งตึง
ตึงๆไม่รู้มุมไหนอะ
ตึ้งตึงตึ้งตึง สักมุม
สักมุม
ไปหาเอา เหมือนเกม <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย ย่า